หญิงสาวคนหนึ่งตัดสินใจทำเรื่องที่เสี่ยงที่สุดนั่นคือการแกล้งจัดฉากว่าลูกสาวของเธอได้เสียชีวิตลงแล้ว ทันทีที่พ่อของเด็กคนนั้นกลับมาถึง เธอก็รีบนำร่างของลูกน้อยห่อหุ้มไว้ในพรมอย่างรวดเร็ว เมื่อชายคนนั้นเอ่ยปากถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวก็แกล้งทำเป็นร้องไห้เศร้าเสียใจ พร้อมกับบอกข่าวร้ายว่าลูกสาวของพวกเขาได้จากไปแล้ว เธออ้อนวอนขอร้องให้เขานำร่างของลูกไปฝัง ชายคนนั้นจึงรีบแบกม้วนพรมขึ้นบ่านำไปใส่รถและขับออกไปข้างนอกทันที ระหว่างทางเด็กหญิงตัวน้อยค่อยๆมุดออกมาจากม้วนพรม ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เมื่อได้เห็นท้องฟ้าสีครามและต้นไม้เขียวเป็นครั้งแรกในชีวิตทันทีที่รถจอดสนิทเธอก็ไม่รอช้ารีบกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีสุดชีวิตพร้อมกับตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ในจังหวะนั้นเธอวิ่งไปชนเข้ากับคนแปลกหน้าคนหนึ่ง แม้ว่าผู้เป็นพ่อจะพยายามตามมาดึงตัวเธอกลับไป แต่เด็กน้อยก็ยังร้องไม่หยุดจนคนแปลกหน้าตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันที เมื่อเห็นท่าไม่ดีชายคนนั้นจึงผลักเด็กลงกับพื้นแล้วรีบหนีไป ไม่นานนักตำรวจก็มาถึงและรับตัวเด็กหญิงขึ้นรถไป พวกเขาถามเธอด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น แม้จะยังอยู่ในอาการช็อกและหวาดกลัว แต่เธอรวบรวมสติและจำข้อความสำคัญที่แม่สอนไว้ได้ เธอจึงบอกตำรวจไปว่าพวกเธอถูกขังอยู่ที่ไหนมาตลอด ตำรวจรีบบุกไปยังสถานที่ดังกล่าวทันที และได้พบกับชายคนที่เป็นพ่ออยู่ที่นั่น หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือผู้เป็นแม่ให้ออกมาจากห้องแคบๆที่คุมขังเธอไว้ได้สำเร็จทันทีที่ก้าวออกมาสู่อิสรภาพ เธอก็โผเข้ากอดลูกสาวไว้แน่นทั้งน้ำตา ความจริงอันน่าหดหู่ของเรื่องนี้ก็คือ หญิงสาวคนนี้ถูกจับขังลืมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ มานานถึง เจ็ด ปี และในระหว่างที่ถูกจองจำอยู่นั้น เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อย ซึ่งเป็นลูกของชายใจเหี้ยม คนที่จับเธอมาขังไว้นั่นเอง